จงให้อวัยวะของท่านเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อพระสิริของพระองค์ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีในเช้าวันใหม่ วันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมโรม บทที่ 6 ข้อที่ 13 ในหัวข้อที่บอกว่า จงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายพระเจ้า เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
อย่ายกอวัยวะของท่านให้แก่บาป ให้เป็นเครื่องใช้ในการอาธรรม แต่จงถวายตัวของท่านแด่พระเจ้า เหมือนคนที่เป็นขึ้นมาจากตายแล้ว และจงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้า
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่ได้พูดถึงอวัยวะต่างๆของร่างกาย ให้ร่างกายของเราเป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระองค์พระผู้เป็นเจ้าในการดำเนินชีวิตของเรา พี่น้องที่รักครับ ก่อนที่เราจะมาพิจารณาประเด็นนี้ ผมอยากให้พวกเราย้อนกลับไปอ่านพระวจนะของพระเจ้าในพระดำรัสของพระเยซูคริสต์ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับก่อนนี้หน้านี้นะครับ ในพระธรรมมาระโกบทที่ 9 ข้อ 42 ถึง 47 พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ไม่ได้หมายความตามตัวอักษร แต่เป็นการพูดเชิงเปรียบเทียบนะครับ แบบเกินความจริง เพื่อเน้นว่าเรื่องที่กำลังพูดถึงนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์พอมาถึงพระธรรมโรม อาจารย์เปาโลนำเอาคำสอนของพระเยซูคริสต์มาอธิบายในรูปแบบกลับกันนะครับ คือแทนที่จะปล่อยให้อวัยวะบางอย่างทำผิด และต้องตัดทิ้งเสีย แต่ทำให้กลับกันก็คือว่านำอวัยวะนั้นๆมาใช้ในทางชอบธรรมเพื่อถวายเกียรติในพระเจ้าดีกว่า เปาโลให้คำแนะนำมาประมาณ3ประการครับในวันนี้นะครับที่เราจะมาดูนะครับพี่น้องที่รัก อย่างที่หนึ่งเลยก็คืออย่าให้ความบาปครอบงำในชีวิตของเรานะครับ อย่าให้ความบาปครอบงำในชีวิตของเรา บาปในที่นี่คือบาปเชิญในประพฤติต่างๆ ที่สวนทางกันกับพระลักษณะแห่งความบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า หรือความบริสุทธิ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาจารย์เปาโลใช้คำนี้ในความหมายที่เกี่ยวกับความประพฤติที่ไม่เป็นไปตามพระลักษณะของพระเจ้า ในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย ส่วนคำว่าครอบงำในที่นี่มาจากคำที่บอกว่ามีอำนาจ มีอำนาจเหนือชีวิตของเรา พี่น้องที่รักครับ อาจารย์เปาโลจึงให้กำลังใจ และกำลังบอกกับเราว่า ผู้เชื่อต้องไม่ยอมให้บาปแห่งการประพฤติ ผิดศีลธรรม มามีอำนาจในชีวิตของเรา มามีอำนาจเหนือกว่าชีวิตของเรา นะครับ เพราะถ้าหากมันมีอำนาจเหนือกับเราเมื่อไหร่ หรือมีอำนาจหรือมาครอบงำในชีวิตของเราเมื่อไหร่ มันจะบังคับบัญชาในชีวิตของเราทันที ร่างกายของเราทำในสิ่งที่ต่างๆกันนะครับทำหน้าที่ที่ต่างกัน แต่สวนทางกับพระลักษณะแห่งความบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้ว มันก็ ทำให้สิ่งเหล่านั้นความบาปครอบงำในชีวิต พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์อย่างที่สอง อย่ายกอวัยวะให้ บาปเป็นเครื่องใช้ นะครับอย่ายกอวัยวะของเรา ให้กับความบาป ในการนำไปใช้งาน การที่บาปจะเข้ามาครอบงำในชีวิตของเรา หรือครอบครองในชีวิตของเรา หรือจะควบคุมในชีวิตของผู้เชื่อได้นั้น พี่น้องที่รักครับเกิดจากการที่เรานั้นมอบให้กับความบาปอย่างเต็มใจ มอบให้เขาใช้อย่างเต็มใจ หากว่าเราขัดขืนใจไม่มอบ ร่างกายของเราอวัยวะของเราให้กับความบาปแล้ว ความบาปไม่สามารถใช้ในร่างกายของเราได้ แต่เหตุที่เกิดขึ้นจากความบาปที่ควบคุมในชีวิตของเรา เพราะเราเต็มใจต่างหาก คือมอบอวัยวะบางส่วนของเราหรือหลายส่วนให้กับบาป เพื่อให้มันนำไปใช้ในทางที่ผิดหรือชั่วร้าย พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์อวัยวะที่พระคัมภีร์กำลังพูดถึงนี้ มาหมายความว่า อวัยวะที่กำลังพูดถึงนี้หมายรวมถึงข้างในของร่างกายด้วย อย่างเช่น ความคิด จิตใจ อารมณ์ ความรู้สึก และอวัยวะภายนอกด้วยเช่นกันครับ ในขณะเดียวกัน อย่างเช่นตา หู จมูก ปาก แขน ขา หากว่าเราไม่ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตแล้วแล้วก็ นะครับ เราก็จะกลายเป็นสิ่งว่าเราเอาสิ่งเหล่านี้ให้กับความบาป ในการนำไปใช้ในทางที่ผิดและในทางที่ชั่วร้าย เราจำเป็นต้องสำรวจตัวเองอยู่เสมอครับว่า เรากำลังเอาอวัยวะของเราให้กับความบาปหรือไม่ สำรวจตัวเองอย่างละเอียด ตรวจสอบตัวเองอย่างถ้วนถี่ เราได้เต็มใจหรือไม่ ในการที่เรามอบ ร่างกายของเราหรืออวัยวะของเราให้กับความบาป นะครับ อวัยวะของเรา หากว่าเรามอบให้กับความบาป ความบาปจะเอาไปใช้ในทางที่ผิด และถ้าหากว่าเราจะสัตย์ซื่อต่อตนเอง เราก็จะพบว่าบ่อยครั้งเรามอบอวัยวะของเราให้กับความบาป หากว่าเราสัตย์ซื่อกับตัวเอง แล้วเราสำรวจตัวเองดูนะครับ เราจะพบว่าบางครั้งเรามอบอวัยวะของเราให้กับความบาปจริงๆ โดยที่เราตั้งใจก็ตาม โดยที่เราไม่ตั้งใจก็ตาม แต่ส่วนใหญ่แล้วคือโดยที่ความตั้งใจทั้งนั้น พี่น้องที่รัก นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย หากว่าเรามอบอวัยวะของเราให้ในความชั่ว กระทำสิ่งที่ชั่ว ไม่ว่าทั้งตาที่จะมองสิ่งที่ไม่ดี หูที่จะฟังในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ปากพูดในสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยครับ และขณะเดียวกันเรากำลังมอบอวัยวะของเราให้กับความบาปและความชั่วร้าย ยกอวัยวะให้กับพระเจ้าเพื่อในการใช้ในสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและชอบธรรม คำกำชับนี้เป็นเหตุให้เราอะไรครับ สำรวจดูว่าถ้าเรายกอวัยวะให้กับความบาป บาปจะไปใช้ในทางที่ผิด แต่ถ้าหากว่าเรายกอวัยวะของเราให้กับพระเจ้า แน่นอนครับ สง่าราศีจะออกมาจากชีวิตของเรา พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ให้เราคำนวณแล้วก็คิดดีๆว่า ทุกวันนี้เราสำรวจตัวเองดูสิครับว่าเราเอาอวัยวะของเราให้กับความบาปหรือไม่ หรือให้กับสิ่งชั่วร้ายหรือเปล่า พี่น้องครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตากับเรา อวัยวะของเราเป็นเครื่องมือของเรานะครับ อวัยวะของเราเมื่อเป็นของเราแล้ว เราก็ให้พระเจ้าใช้ในทางที่ชอบธรรม เมื่อเราใช้ปากของเราสรรเสริญพระเจ้า ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ หนุนใจพี่น้องร่วมคริสตจักรหรือต่างคริสตจักร กล่าวพระวจนะของพระเจ้า ร้องเพลงสรรเสริญแด่พระเจ้า เรากำลังรับใช้พระองค์ แม้เราจะทำสิ่งอะไรได้ไม่ได้มากนัก แต่หากว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ หรือเอาอวัยวะของเราให้กับพระเจ้า แขนขาปากของเราให้กับพระเจ้า นั่นคือกำลังรับใช้พระเจ้า พี่น้องนะครับ พี่น้องที่รักครับ อวัยวะของเราจะเป็นเครื่องมือ เครื่องใช้ในทางที่ชอบธรรม เมื่อเราใช้ความคิดของเราเพื่องานของพระเจ้า เมื่อความคิดของเรานะครับ งานของคริสตจักร งานของพันธกิจ คิดงานของพระเจ้านะครับ อย่าเอาสมองของเราไปใช้ในทางที่ผิด แต่ให้ใช้ในงานของพระเจ้า อวัยวะของเราเป็นเครื่องมือในการใช้ความชอบธรรม ในการใช้ความชอบใช้ในการชอบธรรม เมื่อเราแสดงความเมตตากรุณาต่อคนอื่น อย่างเช่นโดยการช่วยเหลือคนอื่น เป็นกำลังใจให้กับคนอื่น ช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน และเป็นกำลังใจให้เขา อวัยวะของเราจะเป็นเครื่องใช้ในทางชอบธรรมเมื่อเราใช้มือของเราในการทำงานของคริสตจักรต่างๆ ในงานของคริสตจักรในงานต่างๆนะครับ อย่างเช่นพันธกิจของพระองค์ในคริสตจักร อย่างเช่นการร้องเพลง นำเพลง ทำความสะอาด สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรารับใช้พระเจ้าได้ทั้งนั้น โดยใช้มือของเรา อวัยวะของเราจะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมเมื่อเราเดินไปในทางของพระเจ้า และเดินในการหนุนใจคนอื่น เพราะฉะนั้นให้ใช้ปากของเราในการสรรเสริญพระเจ้า ตาของเรามองในสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เรามอง หูของเราฟังพระวจนะของพระองค์ มือของเราทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยและงานของพระองค์ เท้าของเราเดินเข้าไปหาพระเจ้า และเดินเข้ามาในการนมัสการพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาต่อชีวิตของเรา เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเราและอวยพระพร ขอให้ชีวิตของเราเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในการดำเนินชีวิตของเรานั้น พระบิดาเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรในชีวิตของเราและการนำพาที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงหนุนใจเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตและอยู่ในทางของพระองค์ในทุกๆเวลา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอความรักความเมตตาที่มาจากพระเจ้า และการนำพาที่มาจากพระองค์ พระบิดาผู้เป็นที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอการทรงนำพาการอวยพระพรและความเมตตาที่มาจากพระเจ้า ให้มือของเราเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ให้มือของเราเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย พระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าทรงระลึกถึงเราทั้งหลายในการนำพา ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ให้ใช้อวัยวะของเราเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรในชีวิตของเราทุกคนครับ พระเจ้าอวยพรครับ